สวัสดีครับอาจารย์มหาราชา
สวัสดีครับสวัสดี ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
जियो भगवती भंडार
ये लहसुन है।
आए।
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุกคุมขัง ด้านนี้จะมองไม่เห็นเขาคิชฌกูฏถ้ายืนตรงนั้นจะมองเห็น มองเห็น เขาคิชฌกูฏตรงมุมนั่นนะ คือหลังจากที่ อาอาชาตกุมารเนี่ย ไป ไปคบคิด กับพระเทวทัตพระเทวทัตนี่เป็นเป็นลูกของกษัตริย์ เป็นกุมารแต่ว่า พอมาบวชแล้วก็อนุรุทธะภัคคุกิมพิละอุบาลีสำเร็จอรหันต์อนุนสำเร็จโสดาบัน พระเทวทัต โลกิยฌานเหาะเหินเดินอากาศได้ เสร็จแล้วเนี่ยก็พอไปอยู่ เมืองโกสัมพีก็ ไม่มีใครที่จะนำ อาหารไปถวาย สุดท้ายก็เลยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจ ว่าตัวเองเนี่ยเกิดเป็น ลูกใครวะ <laughs> เสร็จแล้วก็เลย เอ่อ ก็เลย น้อยใจ ก็เลย มา คล้ายๆเอาเอาเอางูพันคอมาน่ะ เหาะมาแล้วก็มานั่งที่ตักของอาชาตกุมาร ทำให้อาชาตกุมารนี่เกิดความเลื่อมใส เกิดความเลื่อมใสเสร็จแล้วก็คลายฤทธิ์ออกมาว่าก็เป็นพระธรรมดา เสร็จแล้วก็เลยบอกว่า อ่า ก็เมื่อคนเลื่อมใสแล้วก็ทำกำลังทำได้ทำได้ทำได้ทุกอย่างก็เลย บอกให้อชาตกุมารยึดอำนาจ ยึดอำนาจจากพระเจ้าพิมพิสาร แล้วก็ยึดอำนาจได้แล้วก็ตัวเองก็ไปยึดอำนาจจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอม เสร็จแล้วก็ ให้เอาพ่อมาขังไว้เพื่อจะปลงพระชน พ่อก็บอกว่าถ้าเราไปยืนตรงนั้นอาจจะเห็นแต่ว่ามันแดดเลย จะเห็นเขาคิชฌกูฏ พ่อก็บอกว่าถ้าจะขังไว้ที่ใดก็ขอให้พ่อนี้มองเห็นชายจีวร พระพุทธเจ้าที่จะขึ้นไปบนเขาคิชฌกูฏ ก็มาขังไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็แม่เนี่ยก็เอาเอาเอาอาหารใส่ใส่ตัวใส่ทามาเขาก็จับได้ครับ จับได้จนสุดท้ายนี่เอาทาตัวมาเขาก็จับได้
গোড়া লাগে গোড়া লাগে
อ่าเสร็จแล้วก็
বুঝনি।
ไม่ได้ ไม่ได้ นั่น ก็ให้เขาเอาเอาไอ้พ่อก็ไม่สวรรคตสักทีเพราะโสดาบันท่านก็เดินจงกรมอ่ะ เสร็จแล้วก็เลยให้เขาเอาเอามีดมากรีด กรีดเท้าครับเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยท่านไปใส่รองเท้าขึ้นไปในเจดีย์ มันเป็นกรรมมันเป็นกรรม เสร็จแล้วก็เลยสวรรคตตรงตรงนั้นแหละที่เขาเขาว่านะครับตรงนั้น แต่ว่าก็อยู่ในบริเวณนี้แหละแต่เขาก็ว่าตรงนั้น <laughs> เขาก็ว่าตรงนั้น อันนั้นก็ถือว่าเราก็มา รู้มาเห็นว่าคนที่ทำไม่ดีทำไม่ดี แม้แต่พระเจ้าก็ หลังจากที่พระเทวทัต กลิ้งหินใส่พระเจ้าส่งนางกาลากิลิงส่งอะไรไปก็ไม่ทำอะไรพระเจ้าไม่ได้แล้วขอพร ขอพร ไม่ให้พระสงฆ์ฉันเนื้อไม่ให้พระสงฆ์อยู่ป่าก็คืออยู่ป่าเป็นวัดฉันมื้อเดียวเป็นวัดถือผ้าบังสุกุลเป็นวัดแต่พระพุทธเจ้าไม่อนุญาต พอไม่อนุญาตแล้วก็ พระสงฆ์ใหม่ก็นึกว่า คำพูดของพระเทวทัตเนี่ยมันมันดี ก็พากันไปตามไปที่เขาพรหมโยนี เสร็จแล้วพระโมคคัลลานะสารีบุตรก็เหาะตามไปไปชี้แจง ว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตที่ประชาชน พระก็ต้องอาศัยวิถีชีวิตชาวบ้านพออยู่ได้ สุดท้ายพระใหม่ก็กลับมากลับมา พระโกกาลิกซึ่งเป็นลูกน้องก็ไปบอกพระเทวทัตพระเทวทัตก็ งงเงงงเงกำลัง ไปด่า กำลังตื่นนอนใหม่ๆอ่ะกาแฟก็ยังไม่ได้กิน <laughs> โกรธเลย เออ หมูไอ้นี่ก็ โกกาลิกก็เข่าอัดเลยใส่กลางหน้าอกดังเจาะ กระอักเลือดเลย แล้วก็ท่านก็ป่วย พอป่วยก็อยากจะไปขอขมาพระพุทธเจ้าครับ สุดท้ายพระพุทธเจ้าอยู่นู่นน่ะวัดเชตวันนู่นน่ะ ห่างกันนี้ไปเจ็บแปดร้อยกิโล อ่าลูกน้องก็พาไปพาไปพอไปถึงหน้าวัดเชตวันนี่ ลูกน้องก็พาลงไปกินน้ำอ่าพาพากันไปกินน้ำ ก็เอาพระเทวทัตวางไว้ที่แคร่ ก็บอก ให้ให้เอาน้ำมาให้กินพวกนั้นมันก็เหนื่อยมันก็เล่นน้ำกินน้ำไปพระเทวทัตก็เอา เท้าเหยียบลงไป เท้าถูกพื้นก็แผ่นดินสูบ แผ่นดินสูบอ่าแล้วก็ นันทยักษ์ก็อยู่เนี่ยก็ถูกแผ่นดินสูบพระเจ้าสุปพุทธะก็แผ่นดินสูบ แล้วก็ นางกินจปมานิกา ที่ไปอ่าไปไปทำเป็นร้องกับพระพุทธเจ้าครับ อ่าเอาเชือกมาผูกเอาหินมาผูกให้มันเป็นท้องใหญ่ไม่อาบน้ำมาเก้าเดือน อ่าไปถามไปบอกว่านั่นพระองค์ก็ บอกให้แต่คนอื่นแต่ไม่ ไม่ได้ให้ให้อุบาสกอุบาสิกาดูแลภรรยา พระเจ้าก็บอกว่าเรากับท่านเนี่ยเป็นคนรู้ ท้าวสกะปลอมตัวมาเป็นหนู มาใส่แมสมาต้องเก้าชั้น <laughs> นางไม่ได้อาบน้ำกลัวจะสายก่อนเชือกจะขาด เออพอเชือกขาดก็หล่นลงมาถูกนางเขาก็ ดึงกระชากออกไปแผ่นดินสูบ ครับแล้วก็นาง อ่าอ่าก็มีมานพอีกคนหนึ่งที่ข่มขืนนางอุบลวรรณา นางอุบลวรรณานี่เป็น ตอนที่เป็นพระเวสสันดรเนี่ยมีอยู่สี่คนใช่ไหม กันอ่าอ่า พระเวสสันดรนางมัชชีกันหาและชาลีอ่าแต่ว่าพอชูชกแกไปเนี่ย ชูชกแกไปแกก็ <coughs> ไปขอ นางมัชชีก็ไปเก็บกล้วยยังไม่กลับมาเก็บกล้วยไม่กลับมา ชูชกก็ฉลาดนะก็รอจังหวะให้นางออกไปก่อน พอขอแล้วก็พระเวทก็ ทานลูกทั้งสองทานลูกทั้งสองเสร็จแล้วก็ เด็กก็ไม่อยากไปไหมมันก็รักพ่อมันอ่ะ ก็เชือกผูก ก็ดึงกระชากลากไปเด็กก็ถึงร้องร้องห่มร้องไห้ สุดท้ายก็ไปรับสายตาพระเวท เด็กก็วิ่งหนีวิ่งหนีลงสระ ชูชกก็ไม่ได้มองไม่เห็นอ่ะเพราะได้ไม่ได้ใส่แว่นท็อปเจริญ ก็เลยไม่เจริญหูเจริญตามองไม่เห็น ทีนี้ชูชกก็ฉลาด ก็กลับไปไปบอกพระเวทว่าเด็กมันหายไป พระเวทก็มาก็รู้ว่ามันอยู่ในสระน้ำ ก็บอกว่า คำนี้เป็นคำที่ซึ้งมากแต่เราฟังไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก บอกว่ากันหาและ ชาลีลูกรัก ขอให้ลูกขึ้นมาเป็นสะพานเป็นสะพานบุญน่ะ ถ้าลูกถ้าถ้าลูกไม่เป็นสะพานเนี่ยพ่อจะจะไม่สำเร็จเป็นพุทธเจ้าเพราะว่ามันมีทานบารมีศีลบารมีสัจจะบารมีอธิฐานบารมีเนคขมะบารมีมีบารมีสิบอย่าง ลูกทั้งสองคนก็ขึ้นมาขึ้นมาด้วยความรักพ่อมันเนี่ย พอขึ้นมาแล้วไอ้ผู้ชายมันก็มีปัญหา ผู้หญิงครับมันบอกว่าตั้งแต่นี้ไปไม่ขอร่วมเกิดครับแล้วเกิดมาจึงมีราหุลคนเดียว ชูชกก็คือพระเทวทัตนะครับแต่นั้นเราเอาชูชกไปใส่ไว้ในบ้านเนี่ยเอ้ย รับบทได้ <laughs> อันนั้นเนี่ยบางทีบางอย่างเราจะไปหามั่วไม่ได้นะครับ อ่าอันนั้นก็ถือว่า อ่าคนที่ทำกรรมทำอะไรก็ คนที่บาปหนักบาปอะไรแต่ว่าเราก็ไปไปมั่วตามเขา <laughs> อันนั้นถ้าเรามีมีสติมีอะไรเราก็เข้าใจในหลักคำสอนของพุทธเจ้า อ่าแม้แต่พระพุทธเจ้าว่าเห็นว่าบุคคล บุคคลใดที่ทำไม่ดีพระพุทธเจ้าก็ไม่อยู่ด้วยครับไม่อยู่ด้วยก็หนีไปอ่า ฉะนั้นก็เราก็ขึ้นรถ